ครับวันนี้มาดูวิทยุเทปนะครับ AM FM นะครับ Sony นะครับ CFS-B5S นะครับ ก็สภาพภายนอกนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาลองดูนะครับ AM เสียนะครับ รับได้บ้างไม่ได้บ้างนะครับ เดี๋ยวเรามาลองดู FM ดูครับ
ถ่ายทอดสด ให้กับทางไทยแลนด์ลีกนั่นแหละ นะครับโดยการแพร่ภาพของ AFK ผมก็
เขามั่นใจมากว่านักเตะตอนนั้นเขาอยู่เบอร์มิงแฮมซิตี้ใช่ไหม
มือเป็นจิตไหม
ทีมที่ต้องบอกว่า เขามีโอกาสเป็นซ้ำได้อีกไหม
ไม่ฉันโคตรอิจฉาที่เธอมีแต่เขา ฉันมันก็แค่ ทำให้เธอแขวน
ส่วนร่วมในชมรมองค์กรด้วย เป็นการแก้ปัญหาในระดับหนึ่ง
บัตรที่พักจาก เขาฉันคง ยอมถอยแม้ต้องเจ็บก็ยอมให้เธอรักเขาก็จะได้รู้ด้วยสักที
ก็เดี๋ยวมาลองดูเทปกันนะครับ ตัว AM รับไม่ได้นะครับ
ฝัน พร้อมจะเดินก้าวไป ฝ่าพ้นภัยด้วยกัน ถึงคืนวันพันเวียนไม่เปลี่ยนใจ จะทอดตัวเป็นสะพานให้เธอข้าม ยาม พบภัยคลื่นหลากหลาย ฝนหรือลม
ก็ประมาณนี้ครับตัวนี้